นักเขียนเผยตอนจบคุณชายกับบทสุดท้ายของแม่จันที่เปลี่ยนเพราะแตงโม และ2นักแสดงดังจากเรื่องคุณชายโพสต์ซึ้งถึงแตงโม จบไปแล้วกับละครน้ำดีละครเรื่องคุณชายเป็นอีกหนึ่งผลงานที่ได้รับกระแสตอบรับไม่น้อยเมื่อออกอากาศไปตั้งแต่ต้นจนจบทั้งยังมีการพูดถึงนักแสดงในเรื่องที่ฝากฝีไม้ลายมือกันแบบไม่มีใครยอมใครอย่างไรก็ตามในส่วนของตอนจบนั้นของตัวละครตัวร้ายอย่างแม่จันที่รับบทโดยเป้ยปานวาดซึ่งมารับบทแทนนักแสดงหญิงแตงโมภัทรธิดานับว่าเป็นผลงานการแสดงเรื่องสุดท้ายในชีวิตของสาวแตงโมนั่นเองโดยทางโลกทวิตก็ได้มีการออกมาเปิดเผยเรื่องราวของแม่จันที่รับบทโดยแตงโมภัทรธิดาอย่างที่รู้กันเกิดเรื่องน่าเศร้าขึ้นกับคุณแตงโมช่วงนั้นทางทีมบทเขียนบทไปได้ประมาณหนึ่งแล้วพอทราบข่าวถึงแม้ว่าจะไม่ได้สนิทสนมส่วนตัวแต่การจากไปของคุณแตงโมนั้นกระทบความรู้สึกของคนเขียนจนต้องเปลี่ยนชะตาของแม่จันในส่วนของตัวจันนั้นร้ายกว่านี้มีจุด turn ที่หันกลับมาไม่ได้และต้องตายแต่พอเกิดเรื่องขึ้นทำให้เราใจหายมากยิ่งได้รู้ว่าชีวิตของคุณแตงโมกำลังจะเข้าที่เข้าทางกำลังจะมีความสุขก็ยิ่งสะเทือนใจจึงอยากให้ตัวละครที่เธอมีส่วนร่วมในเรื่องสุดท้ายได้พบโอกาสที่2ได้พบกับชีวิตที่มีความสุขจึงได้จันในเวอร์ชั่นที่ร้ายแต่น่ารักอยู่บ้างทำชั่วไม่ขึ้นทำอะไรไม่เคยสำเร็จขยัน shot feel และมีจุด turn กลับมาได้โลกเรามันน่าเศร้ามากพอแล้วเราอยากให้คุณชายให้ความหวังบ้างทางนี้นอกจากในทวิตเตอร์ดังกล่าวแล้วทางด้านของหนึ่งในนักแสดงอย่างแท่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้มีการโพสต์ภาพร่วมกับสาวแตงโมพร้อมกับเขียนข้อความถึงอีกฝ่ายผ่านเฟซบุ๊กว่าละครคุณชายจบแล้วนะโมคนดูชอบมากๆด้วยคงได้ดูและเชียร์พวกเราอยู่ใช่ไหมดีใจที่ได้ร่วมงานกันด้วยเหลือเกินไว้กลับมาเล่นกันใหม่นะจะคิดถึงน้องตลอดไปรักและสำหรับอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือนักแสดงสาวอย่างเป้ยปานวาดที่ได้มารับบทของแม่จันแทนนักแสดงสาวแตงโมภัทรธิดาและหลังจากที่ทราบว่าจะมาแสดงแทนสาวเป้ยนั้นก็ได้ออกมาเปิดใจถึงการตัดสินใจมารับไม้ต่อจากแตงโมโดยเธอนั้นได้เปิดเผยว่าความรู้สึกนี้ไม่ง่ายเลยสำหรับตัวเองกับการที่ต้องมาสานต่อหน้าที่นี้ตอนที่ผู้ใหญ่ติดต่อมาเป็นละครที่แตงโมทำไว้แต่ยังไม่จบซึ่งตนเองก็คิดหนักต้องทำการบ้านเพราะว่าเชื่อว่าทุกคนคาดหวังและต้องการทำเพื่อแตงโมตั้งใจทำให้ดีที่สุดไม่อยากให้มองว่ามาเล่นแทนแตงโมแต่อยากให้มองว่าเป็นการมาเล่นเพื่อโมมากกว่าเวลาที่โมมองมาจากบนฟ้าเขาจะได้ดีใจและล่าสุดหลังจากที่ละครคุณชายได้จบไปแล้วสาวเป้ยก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความโดยระบุไว้ว่าเป้ยเชื่อเสมอว่าโมคอยเฝ้าดูอยู่บนฟ้าทีมงานได้มีการปรับบทของแม่จัน part ของโมให้แตกต่างกับบทจันใน part ของเป้ยเพราะว่าเกิดเรื่องที่น่าเศร้ากับสาวแตงโมกระทบกับความรู้สึกของคนเขียนจนมีความรู้สึกว่าต้องเปลี่ยนชะตาของแม่จันแม่จันที่ทุกคนได้เห็นจึงแตกต่างกับแม่จันใน part ของโมยังไงบทแม่จันก็ยังเป็นบทของโมและโมสมควรที่จะได้เล่นมันเปยไม่สามารถไปแทนที่ของโมหรือใครได้เปยเป็นแค่ตัวแทนของเพื่อนๆนักแสดงที่รู้จักกับโมมาทำหน้าที่มาสานต่อเพื่อให้ความตั้งใจของโมได้สำเร็จเพื่อเป็นของขวัญให้กับโม โมจะได้ไม่ต้องกังวลและหมดห่วง วันนี้ละครประสบความสำเร็จมากๆ และโมก็คือส่วนสำคัญในละครเรื่องนี้ที่ทำให้ละครสำเร็จไปได้ด้วยกัน เปยหวังว่าโมจะมองอยู่ข้างบน โมคงยิ้มและโมคงจะสบายใจแล้วนะเพื่อน